แม็กซ์ตกลงอะไรกับคุณเหรอ
ผมส่งรายชื่อสายลับ
แต่
แม็กซ์เปิดดู
ทำงาน
แจ๋มเด็กสาวม.ปลาย เธอเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆและเธอเป็นคนที่มีฟันเรียงขาวสวยงาม
เราเหลือกระสุน 75 นัดสำหรับบาเรต้า ซิกซาโอมีแค่ 20 แบนิสโกมีคันกับจอรักแคบพาสปอร์ตหลายเล่มกับ
แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่รบกวนใจเธออยู่ตลอดมา นั่นก็คือ เธออยากดัดฟันแบบเน็ตไอดอลที่เธอชื่นชอบ
คุณพูดเองนี่นา
ถึงเธอจะขอแม่ยังไง
ถ้าฉันไม่ตายก็ต้องอยู่ข้างคุณ
แต่แม่ของเธอก็ไม่ยอมพาไป
แน่ใจ
เพราะแม่บอกว่า
จิตเป็นสามีฉันจะคิดบัญชีกับไอ้พวกวายร้ายนั่น
แจ๋มมีฟันที่เรียงสวยอยู่แล้ว
จะไปดัดทำไม ไม่ต้องดัดเลยนะ
ถึงเธอจะมีฟันที่สวยอยู่แล้วก็เถอะ
เรือจำกัดแบบนี้ต้องใช้คนมี
แต่เธอก็คิดว่าถ้าได้ใส่เหล็กดัดฟันก็คงจะน่ารักขึ้นไปอีก
ช่วยทำอะไรนะ
วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังกลับบ้าน เธอก็ได้พบกับคลินิกทำฟันแปลกๆแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง
มันเป็นตัวสกปรกเนาะ
กำลังยืนแจกใบปลิวอยู่หน้าคลินิก
ดัดฟันไหม ดัดแฟชั่นอะฮะ
ที่คือบ่วางที่นะ
ดัดไหม โปรโมชั่นตอนเนี้ย ดัดฟรีเลยนะฮะดัดไหม
เอ๊ะฟรี ฟรีจริงเหรอคะ
ได้ลูกสอง
ดัดฟรีเลยเหรอ
ใช่ ทำแป๊บเดียวเอง ถ้าสนใจก็เข้าไปในร้านเลย
เกมง่ายๆเล่น
ฮะ ไปเลยไหม
ได้เลยเหรอ
สี่คน
ไปค่ะไปค่ะ
เงยหน้าไปนะ
ดัดฟันฟรี
ไซเบอร์ช่วยของออกมา
โอกาสแบบนี้ต้องไม่พลาด เรานี่โชคดีจริงๆเลยอะ
ธนาคาร IMF Mainframe
และเมื่อเดินเข้ามาในร้านเธอก็พบกับคุณหมอนั่งอยู่พอดี
แล้ว มันอยู่ที่ไหนเหรอ ที่แลงลี่
จัดฟันใช่ไหมครับคุณหนู
แลงลี่
ค่ะ
ถ้าทำวันนี้มีโปรโมชั่นจัดฟรีอยู่พอดีเล
ในรัฐเวอร์จิเนียน่ะเหรอ ศูนย์บัญชาการ CIA ที่แลงลี่
ย สนใจจะดูตัวอย่างก่อน
อย่าง
โอ้
เท
ไหม
นี่เขาพูดจริงเหรอ
อย่าง
รับรองว่าสวยมาก
เละนะเธอ
ดัดเลยค่ะทำเลย
<laughs> ถ้าจะไปเวอร์จิเนียน่ะทำไมไม่บุกฟอร์ตน็อกซะเลย
รู้ไหม
งั้นก็เชิญ
ให้ผมขับฮอ
เรียน
เข้าห้องได้เลย
ไปลงกลางได้
ใจดี
ครับคุณหนู อย่างหนูน่ะหมอมองแล้วว่ารับรองต้องสวย
ที่ยังเอ๊ะ
โอ้โถ่เอ้ย
มากแน่ๆเลยอะ
กลัวจะ
ที่ดูเถอะนะที่
<laughs>
ข้อมูลปรับแก้ไข
จะเอ๊ะนะดูถือ
กับรายงานนะ
เวลาแบบแค่ทำแป๊บเดียวเอง
แจ๋ม ตัดสินใจ
จ่ายทันที
นะครับ
ดัดฟันในวันนั้นทันที
ที่เสร็จ แค่
นอกจากมีหมอแล้ว
ไม่รู้
ยังมีผู้ช่วยมายืนล้อมเธอเต็มไปหมด
ไม่รู้จะว่าอย่าง เฮ้ย
การจัดฟันทำอย่างรวดเร็ว
นี่ไม่ใช่ลูเทอร์ที่ผมเคยได้ยินชื่อมานานนี่นะ
ไม่นานนักก็เสร็จ ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องเอ็กซเรย์ไม่ต้องพิมพ์ฟัน
สมญาคุณว่าอะไรนะ เน็ตแรงเจอร์ จอมยุทธนักเจาะเหรอ
ไปถึงก็นอนทำได้เลย
หนึ่งเดียวในโลกที่เจาะข้อมูลนาโต้ได้อย่างนั้นเหรอแต่มันไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะ
วันนั้นเธอกลับบ้านด้วยความดีใจแบบสุดๆรุ่งขึ้น เธอไปที่โรงเรียน
โดยเฉพาะกับผลงาน
วันนี้แตกต่างจากวันก่อนๆที่ผ่านมา
ชิ้นเอกชิ้นนั้น
เธอมีความสุขมาก เพราะเธอมีเหล็กดัดฟันอยู่ในปากอวดเพื่อนๆแล้ว
นี่คุณพลาดรายการสำคัญได้ยังไง นี่คือสุดยอดของงานจารกรรมจะได้จะบอกให้
มันเป็นเหล็กดัดฟันที่สวยมาก
คุณฝอยมากไปแล้ว
แถมยังมีไฟวับแวบวิ่งไปมาอีกด้วย
ขนาดสุดยอดของคริปโต
มันสวยและหรูเกินกว่าที่เธอ
รุ่นล่าสุด
ให้คริกเกอร์ทำได้ใช่ไหม
คิดไว้ซะอีก
โอ้
เมื่อทุกคนเห็นเธอใส่เหล็กดัดฟัน
มัน อาจจะใช้เวลาหน่อยพูดง่ายๆใช้เวลา
ก็ต่างพากันตื่นเต้น หูยดูยายแจ่มดิ
ใครบอกว่าคุณเก่งกว่านั้นเยอะ
ไปดัดฟันมา เหล็กมีไฟวิ่งวิ่งด้วยต้องแพงแน่ๆเลยอะสวยนะฉันอยากทำบ้างจัง
Thinking Machine Laptop ผมหมายถึงต้นแบบรุ่น
ไม่เคยเห็นการดัดฟันที่เวอร์วังอลังการขนาดนี้มาก่อนเลยแก
686 ติดชิปเลียนแบบเครื่องข่าวกรองนะ ใน 24 ชั่วโมง
แจมมีความสุขแบบสุดๆตอนนี้เธอมีเหล็กดัดฟันแบบคนที่เธอชอบแล้ว
แล้วก็ ผมขออุปกรณ์ไว้ใช้เมื่อเสร็จงาน
ไม่สิ
ลูเทอร์
เหล็กดัดฟันของเธอมันเจ๋งเหนือกว่าทุกคนเลย
คุณไม่มีข้ออ้างแล้วนะ
และแล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
แต่ว่า ผม
แจมแจมนี่นี่ฉันว่าฟันเธอเริ่มแปลกๆแล้วนะ
หาทางเข้าไม่ได้ มัน ไม่มีโมเด็มสำหรับเจาะเข้า mainframe
เอ๊ะจริงเหรอ มันแปลกๆเหรอ
นี่แหละผมถึงเรียกมันว่าบุกเดี่ยวซึ่งหมายความว่า
ใช่ใช่เพื่อนๆหลายคนก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะ
ผมต้องไปที่นั่นด้วยตัวผม
จริงๆคน
แกได้ไปหา
เอง
จะเป็น
หมอดูหรือยังอะ
อย่าเพิ่งเลยลูเทอร์
ประหลาดนะฮะ
เพื่อน เริ่มทักถึงฟันของเธอ
มันแย่กว่าที่คุณคิดเยอะเลย
ซึ่งเริ่มแสดงอาการแปลกๆ
เครื่องนั่นอยู่ในห้องที่ล็อก
และเธอก็เริ่มจะรู้สึกได้เหมือนกัน
คนคนเดียวที่จะเข้าได้ก็ต้องโดนตรวจซะก่อน
หลังจากนั้นแจมไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเลย
จูเลียนดันโล
เธอเอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านจนเวลาผ่านไปหลายวัน
ด่านแรกตรวจคลื่นเสียง กับรหัสเลข6 หลัก
4 นาที
แจมตัดสินใจกลับมาที่คลินิกเดิม
นี่แค่ห้องชั้นนอก
เธอรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว อย่างน้อยก็ให้เอาเหล็กออกซะ
ถัดมาก็ต้องสแกนม่านตา
ขอแค่ให้ฟันกลับมาเป็นแบบเดิมก็พอ
และด่านสุดท้าย กลไกต้านการบุกรุก
พี่คะหมออยู่ไหนคะ
จะสามารถทำได้ต้องใช้การ์ดกุญแจ
จะมาปรึกษาเรื่องฟันที่เคยมาจัดไว้อะค่ะ
ซึ่งเราไม่มี
เอ๋ฟันมันเป็นยังไงเหรอคะ คุณน้องไฝ
แล้วก็
มันเป็นยังไงน่ะเหรอถามมาได้
ในห้องนั้น
ลองดูเองละกันเป็นยังไงล่ะเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม
สามระบบเตือนอัตโนมัติเวลาไม่มีคนอยู่
แจมเปิดผ้าปิดปากออก
อย่างแรกระบบไวเสียง
ฟันของเธอ
เพียงกระซิบเบาๆก็เกิดเรื่องแล้ว
ล้มระเนระนาดแถมยังหยดเบี้ยวและโตขึ้นจนดูประหลาดสุดๆดูสิว่าเป็นยังไงจะรับผิดชอบยังไงฮะ
ระบบที่สอง จะจับอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปในห้อง ความร้อนจากร่างกายของผู้บุกรุกนั่น
หนูอายคนอื่นจนไปโรงเรียนไม่ได้แล้ว
แค่ทำให้ในห้องนั้นร้อนขึ้น1 องศาก็จบกันแล้ว
รีบไปบอกหมอให้มาแก้ให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณหมอเดินมาดูฟันของเธอด้วยความตื่นเต้น
เอ
อุณหภูมิห้องถูกควบคุมโดยระบบแอร์
๊นี่มัน
ทางช่องลมบนเพดานนั่น
ว้าวแจ๋วสุดยอดเลย
30 ฟุตเหนือพื้น
ได้ผลมากๆ คุณหนูรู้ไหมกว่าคนอื่นจะจัดฟันได้สวยขนาดนี้น่ะ
ช่องแอร์นั่น มีข่ายเลเซอร์ป้องกัน
มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันน่ะฮะ
ระบบที่
แต่ของคุณหนูใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็สวยงามได้ขนาดนี้
3 พื้นห้องไวน้ำหนัก แรงกดบนพื้นเพิ่มขึ้นนิดเดียว สัญญาณก็ดังแล้ว และถ้าระบบไหนโดนตัดไฟ
ดูนี่สิ
ห้องจะล็อกอัตโนมัติทันที
ฟัน จะสวยงามเหมือนพวกเราได้ในเวลาอันรวดเร็ว
คุณต้องเชื่อในสิ่งที่ผมบอก
การจัดฟันครั้งนี้ประสบความสำเร็จแบบสุดๆไปเลย
ทั้งสามระบบคือสุดยอดสิ่งประดิษฐ์เลยนะจะบอกให้
<laughs>
แล้วคุณเชื่อในอะไรเหรอ
<laughs>
ยังไงก็ต้องลอง
มันเป็นความงามในอุดมคติของหมอเอง หมอจะดัดฟันฟรีให้กับคนที่สนใจจริงๆ อย่างเช่น หนูไงล่ะ
ไม่นะ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ต้องการฟันประหลาดแบบนี้ฉันต้องการฟันเหมือนเดิม
มีตัวใหญ่กว่าอันเก่าเฮาเนาะ
ฉันแค่จะใส่เหล็กดัดฟันไปอวดเพื่อน
โทรทัศน์
เออก็อันในฟ้าอันนั้นเฮานะ
เท่านั้น
มันกันใหญ่กว่ากันเนาะ
ฟ้าปฏิบัติการ
หลังจากนั้น
อ่าน
ถ้าน้องๆบังเอิญเดินไปเจอร้าน
สถานโลกนี่เลย
อ่านได้เลย
ดัดฟันแฟชั่นแปลกๆเปิดใหม่ที่ไหนล่ะก็
สัญญา 7.37
ให้ลองสังเกตดูสิ
กับ 12 เหมือนกัน
ว่ามีโปรโมชั่นดัดฟันแฟชั่นฟรีหรือเปล่าบางที
มันเป็น
คนที่ยืนแจกใบปลิวอยู่หน้าร้าน อาจจะเป็นแจ๋วก็ได้ เพราะสภาพฟันแบบนั้น เธอคงอยู่กับค้นปกติ
โอ มันเก่งชีวิตนะ
ไม่ได้อีกแล้ว ดัดฟันไหมน้อง ฟรีนะ ดัดฟันติดไฟนะ
หยุดแล้วไปได้
หรูหราไฮโซ
ไปเลย
สวยด้วยนะ ฮะ ดัดไหมน้อง ดัดไหมฮะ ดัดไหม ดัดไหม
บายครับทุกคน บายบาย
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอีปุกทีวีไว้ด้วยนะคะ
จะเอาอะไรไหม
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า